โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู กิจกรรมนะคะวาดรูประบายสีมาให้นักเรียนได้ทำนะคะ แต่ส่วนของป .5/1 นะคะ จะเป็นกิจกรรมระบายสีนะจะมีการประกวดระบายสี ถ้าใครนะคะประกวดได้รางวัลที่หนึ่งนะทางโรงเรียนก็จะมีเกียรติบัตรให้พร้อมกับของรางวัลมากมายเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้นักเรียนจะต้องตั้งใจระบายสีให้สวยงามโอเคไหมโอเคค่ะจะแจกให้นะคะหัวหน้า
ระบายสีให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะ เราระบายสีไม่สวย เธอระบายสีสวยกว่าเราตั้งเยอะ
ได้สิ เดี๋ยวเราจัดการให้ เราจะทำไงดีนะ เราควรไปบอกครูดีกว่า นี่มันเป็นการติดสินบนมันไม่ดี เงินติดสินบนใครๆก็ทำกัน เราเก็บไว้ดีกว่า
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณครูมิ้นเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับ AI อะไรคะนักเรียน AI ทำนายอนาคตนะคะ วิธีการใช้งานก็คือ เราจะต้องเดินผ่านหน้า AI นะคะ และ AI เขาจะบอกว่าอนาคตของเราเนี่ยมีอาชีพอะไร มีใครสนใจบ้างเปตองอยากเป็นอะไรลูกตำรวจอ้าวเพื่อนๆทายซิจะเป็นอะไรนะ
คนเก็บขยะ
อ่ะหนึ่งสองสามตำรวจ เก็บขยะ อ่ะต่อไปน้ำตาล ว้าวพยาบาลไม่มีจะได้เป็นอะไรนะอนาคต เก็บขยะ ไปเก็บขยะอีกแล้วไม่มีได้เป็น
แม่ ไม่อยากเป็นแม่บ้าน ไม่มินทำไมทำแบบนี้ ก็เราไม่อยากเป็นแม่บ้านนี่
สวัสดีครับผู้ปกครองที่ทางเราเรียกผู้ปกครองมาวันนี้นะครับ ก็คือจะมาให้ผู้ปกครองนะครับ รับทราบพฤติกรรมของลูกนะครับ เพราะว่าลูกของผู้ปกครองเนี่ยได้ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนเสียทางโรงเรียนจึงต้องออกมาตรการในการรับผิดชอบ การกระทำในครั้งนี้นะครับ
อันนี้ค่าเสียหายค่ะคุณครู คุณครูช่วยรับไว้นะคะ
อันนี้เป็นค่าเสียหายของโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวคุณครูจะจัดการให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณครู
Money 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 ฉันอยู่โดยเธอกับเรา Money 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 วนกันกับเรา with me with me with me เงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเป็น red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูได้ที่ดริงกูยังใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริงเขาไม่ได้แบรนด์ที่ยอดวิว
นักเรียนทุกคนคะตอนนี้นะคะ ผลการประกวดระบายสีวันแม่ก็ได้ออกแล้ว อยากรู้กันหรือยัง ผลนะคะการประกวดผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ อันดับหนึ่งได้แก่ แทนแทนแทน เด็กหญิงกัญญากรอามาหินนั่นก็คือน้องกันนั่นเองค่ะ ปรบมือ สวยไหม
กันทำไมเธอได้ที่หนึ่งล่ะแล้วให้เธอไปแล้วนี่
ไม่มินและขอโทษนะเรารับเงินติดสินบนเธอไว้ไม่ได้
นี่ไมมินเธอติดสินบนเพื่อนเหรอ ทำไมทำแบบนั้นล่ะ ขอโทษ
ต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ทางเราไม่สามารถรับค่าเสียหายของคุณแม่ได้จริง
ไม่เป็นไรค่ะคุณครูรับไว้เถอะค่ะ
ๆครับ คุณแม่ต้องเข้าใจนะครับว่ามันผิดระเบียบนะครับแล้ว
ไม่ผิดค่ะคุณครู
เยาวชนครับผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
ไม่ผิดค่ะ รับไว้เถอะค่ะ รับไว้เถอะค่ะ
รับไม่ได้ครับ ขออภัยด้วยครับ
คุณครู
ขอเชิญคุณแม่ พานักเรียนกลับบ้านแล้วก็รับเงินของคุณแม่กลับคืนด้วยครับ
ไป กลับบ้าน
คนทำผิดมีมากมายหลายอย่าง ชนชั้นล่างไม่มีแม้ปากเสียง ข้าราชการชั้นสูงยังเอนเอียง มาบ่ายเบี่ยงสิ่งถูกต้องรับสินบน คนทำผิดตัดสินให้เป็นถูก คนรุ่นลูกรุ่นหลานยิ่งฉงน เพราะเหตุใดเราต้องรับสินบน พวกพ้องพลพากันทุจริตเอย
Money, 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 say you know it's about money, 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 money. We want to get around with me, with me, with me. แค่เป็น super lady มันต้องเผ็ดและก็ so hot ไม่ใช่แค่ชอบพูด talk แค่เป็น super lady มันต้องเผ็ดไม่ต้องเครื่อง